จะปลูกทุเรียนเราควรหันใบไปทางทิศไหน คลิปนี้มีคำตอบ
สวัสดีครับ เกษตรกรตัวอ้วนนะครับ วันนี้มาดูวิธีการปลูกทุเรียน แบบบ้านๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็ ขุดลึกลงไปสักครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ พูนดินข้างๆขึ้นมา ก็เหยียบให้แน่นสักหน่อยนะครับ กันต้นมันเคลื่อนมันล้มนะครับ เพิ่มเติมเทคนิคการวางต้น ปลูกนะครับผม ด้านที่ผมหันมองไปก็คือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ตัวต้น เราก็หัน ด้านหลังใบนะครับ ไปทางทิศตะวันตก ซึ่ง พอช่วงบ่ายนะครับ แดดมันก็จะมาด้านนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่อำเภอเบตงช่วงเช้าแดดกว่าจะ ได้รับแดดเต็มๆก็ต้องเลยเก้าโมงเช้าไปนะครับ แล้วก็อีกพักเดียวแดดมันก็จะคล้อยไปทางทิศตะวันตกเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการวางต้นหันเข้าหาทิศนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนะครับ